สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Battle Cat นะครับท่านผู้ชม เริ่มเลย นี่ได้การ์ดด้วย โอ้โห ของดีเลย โอ้ได้การ์ดรัวๆโอ้โหได้ของเยอะมากวันนี้ โอ้โห มีการ์ด3ใบนน เฮ้ยเฮ้ยแล้วมีการ์ดทองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มีการ์ดทองด้วย โอเค วันนี้แหละ มันต้องแบบมีการเกลือก่อนแป๊บหนึ่ง เปิดเกลือก่อน โอเค เปิดอันนี้ก่อนเผื่อได้ตาแมวมา ได้ตาแมวไหม จึ๊บอะไร โอ้ เอ้ยได้ตาแมวอยู่ โอเคคราวนี้ โอเค คราวนี้เราจะเริ่มเปิดแพ็คนี้ด้วยการ์ดทอง3ใบ โอ้ โอเค เราจะเข้าไปดู ดูซิออกกี่เปอร์เซ็นต์ 7% เองเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ มีอะไรด้วย 0.3% เลยเหรอ อุ้ย อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ขอออกด้วย เราจะเปิดแล้วนะ ออกไหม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 แสงสีทองแสงสีทองแสงสีทองทองทอง ได้ตัวกากๆมาแทนได้ไงเนี่ยโด นี่เอาเป็น XP ดีกว่าไว้ดี ticket ด้วย คราวนี้ เราจะ เปิดทีหนึ่งเราเหลือแค่2ใบสุดท้าย เอ้ยออกไหมต้องออกสิต้องออกต้องออกแสงสีทองพระเจ้าครับ โอ้ยเต้นมาทำไม ไม่เอานะ2อันแล้วนะเมื่อไหร่มันจะออก เอ้ยใบสุดท้าย เอ้ย กาสีลุงเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เขาบอกว่าการันตีไหมนี่ดูตรง 100% ข้างล่างนี่เขาบอกว่าการันตี 100% เลย เราต้องได้ Uber แบบ 100% เห มือนที่เขาบอกได้ไหม แบบ100%เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มังกร มังกร ได้มังกร มาใหม่ด้วยเอาไปอัพเลยโอ้โหโอ้นี่ โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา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 เฮ้ยไปเอาไปเอาไปเอาเร็วเร็วเร็วโอ้ตัวใหม่ตัวใหม่ได้ตัวใหม่ เฮ้ยเราต้องไปอัพแล้วนี่มังกรของเรามังกรที่โคตรจะโหดเลย อัพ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  ยังไม่ถึงต้องไปฟาร์มเงินมาก่อน โอเคเราจะเปิดอันนี้ เหลือหนึ่งอันสุดท้าย อะไร หมดแล้ว โอเค เราจะเปิดอันนี้คือแพ็คที่เราจะเปิด ออกไหม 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 ได้ไวกิ้งมาแทนได้ไงเนี่ยโอ้กากมากเลย อย่างน้อยเราก็อัพได้นิดนึง ตอนนี้เราได้ ticket มาเยอะมากเลย เข้าไปในนี้ นี่เลือกตู้นี้นี่มีตั้ง3ใบ เปิดทั้ง3ใบไปเลย ได้อะไรได้อะไรเผื่อได้ของดีๆโอ้ได้แมว เอาไป <laughs> อันนี้มันแมวจิ๋วนี่นะเธอ นี่เหรอ เราจะมาเข้าไปดูแมวของเราทั้งหมด เลือก overlay ตัวใหม่ของเรา ออกมาแล้ว สู้กับเลสได้แล้วก็สู้กับอาคุได้ เป็นมังกรที่แบบโอ้โห เป็นมังกร3หัวโอ้โหดูพลังสิโอ้โห โหดมาก เราจะเอาลองไปสู้ดู วันนี้คนต้องทึ่งแน่นอน เดี๋ยวเรียกเข้าทีมก่อน ตัวใหม่ของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงไปอัพก่อน อัพสักแป๊บ โอเคยังไม่ได้ เราไปฟาร์มมาก่อนโอเคโอเคโอเคไปฟาร์มมาก่อน โอเคไปดู เราจะเลือกใส่ทีมของเรา ผู้แนะนำของเราคนใหม่นี่คนนี้ เอาแทนตัวไหนดีเนาะ ตัวนี้ก็แล้วกัน โอเค เราจะเลิกเล่นด่านไหนดีเนาะ เล่นด่านนี้แล้วกัน 6 นาทีแล้ว โอเค เราจะเลือกด่านนี้ โอเค เรายังไม่ต้องเลือกของอะไรตอนนี้มาก เล่นไปเลย เฮ้ย โอ้ ฉลอง ฉลองครบรอบ 8 ปี สู้เลย นี่คือเค้กยักษ์ นี่มันเค้กยักษ์นี่นา ดูสิ ฉลอง โอเค ได้อะไร อุ้ย ได้อาหารแมว 20 เลย โอ้ ได้อาหารมาอีก 30 เจ๋งมากๆ โอเค เราจะกลับเข้าไปเล่นด่านอีกทีหนึ่ง ด่านนี้คือด่านใหม่เหรอ โอเค คราวนี้เราจะลองเล่นดูสิ เฮ้ย มีลูกฟุตบอลด้วยดูสินี่ ดูกำลังกลิ้งมา เฮ้ย ปล่อยไปก่อน นี่มันพลุนี่นาดู เฮ้ย มีหมาทองด้วย ฟักทองก็มา นี่ตัวใหญ่ของเรา แต่เราไม่ได้ที่ใช้ตัวนี้เลย รอแป๊บนึง มาละ นี่ตัวใหม่ อัพแบบรัวๆ โอ้ ได้ที 500,000 อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับท่านผู้ชม